สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะทำเมนูง่ายๆนะคะ ต้มจับฉ่ายตีนไก่ เป็นอาหารบ้านๆที่กินไม่เคยเบื่อเลยนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลย สำหรับวันนี้วัตถุดิบทุกอย่างจะใส่มากหรือน้อยก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะคะ กะหล่ำปีหัวใหญ่ผ่าซีกแล้วหั่นสี่ชิ้นแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัดช่วงโคนของผักกวางตุ้งทิ้งนะคะ แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆขนาดตามชอบเลยค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ แล้วนำไปล้างน้ำประมาณ สามสี่ น้ำค่ะ เห็ดหอมจะใส่ทั้งดอกหรือว่าหั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ นำผักที่เราหั่นไว้ใส่น้ำให้ท่วมนะคะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณช้อนครึ่งถึงสองช้อน เราจะแช่ผักไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่โครงไก่ เราจะทำน้ำซุปก่อนนะคะ ใส่เกลือป่น ปิดฝา เราจะต้มพักไว้แบบนี้ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สำหรับตีนไก่เมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ เราก็ตัดเล็บออกผ่าซีก แล้วก็คลุกเคล้าเกลือ แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดประมาณ สามสี่ รอบค่ะ จากนั้นเราจะนำมาต้มรวมกับโครงไก่เลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย พร้อมด้วยผงปรุงรสค่ะ พอน้ำซุปเดือดเราจะคอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ ผักที่แช่เบกกิ้งโซดาไว้นำมาล้างน้ำอีก สองสาม รอบนะคะ จากนั้นนำมาต้มได้เลยค่ะ บางบ้านอาจจะนำผักไปผัดก่อนนะคะ แต่สำหรับบ้านเราเราจะไม่ผัดค่ะ นำมาต้มรวมแบบนี้ได้เลยค่ะ ใส่เห็ดหอม เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะเวลาที่ผักสุกแล้ว ผักก็จะคายน้ำออกมาอีกค่ะ เราจะต้มจนกว่าผักจะเปื่อยดีเลยนะคะ ถ้าชอบสีน้ำต้มผักเข้มหน่อยก็ใส่ซีอิ๊วดำได้เล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะชิมเพื่อปรับรสกันเลยนะคะ ผักเปื่อยดีแล้วค่ะ ตีนไก่ก็นุ่มแล้ว ทำง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ